โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่ช่องของ NUR นะครับผม และวันนี้เราก็มาดูห้องของเรานั่นเองนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้อันนี้คือยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ 100% ผมได้สั่งเตียงนอนมาเมื่อวานนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเตียงนอน นะครับผมก็สั่งเตียงนอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังเหลือโต๊ะนะครับผมเมื่อวานพี่ที่มาส่งทางร้านเขาลืมโต๊ะไว้นะครับผมวันนี้ก็ จะมา รอโต๊ะคอมนั่นเองอันนี้เช้ามากเลยนะดูตาผมเลยคุณผู้ชม ดูตาเลย อย่างดำ นะครับผมก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าเป็นประมาณ 60% แล้วเหลือ เฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยนะครับผมเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยก็มีโต๊ะแล้วก็ นี่ตรงห้องเดี๋ยวผมก็จะติดเป็นซับเสียงนั่นเองเดี๋ยวต้องดูงบอีกทีนะครับผมว่าจะพอหรือเปล่านะตังกระเป๋าก็ไม่มีแล้วนะครับผม <laughs> เนาะนี่ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม เป็นห้องเล็กๆนะครับผมห้องเล็กๆห้องเล็กๆเดี๋ยวแต่ว่าจะเอาไว้ทำคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรในห้องนี้นะครับผมก็จะใช้ชีวิตในห้องแบบ 100% นะครับผม 100% วิวข้างนอกอย่างดีนะผู้ชมอยากเห็นปะอยากเห็นปะ ดูท่านผู้ชมวิวในห้อง คือตื่นมาคือ ดูดิโอ้โหหมอกอย่างเยอะ <laughs> ตรงนั้นก็เป็นสองไม้เองครับสองไม้ สองพม่าสองพม่า เดี๋ยวไว้ด่านเปิดเนี่ยผมจะอยากพาท่านผู้ชมไปเที่ยวตรงแบบพม่าอยู่นะ จริงแล้วก็ท่านผู้ชมผมมีบ้านเกิดอยู่ฝั่งนู้นนั่นเองนะครับผมฝั่งนู้นก็ถามว่าไกลไหมก็จากนี่ไปก็ ถ้าไม่มีรถติดเลยนะประมาณ ชั่วโมงนึงนะไปฝั่งนู้นนะครับผมก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับผมแต่ว่า ตอนนี้มันด่านปิดไปไม่ได้นะครับผมก็อยากพาท่านผู้ชมไปชมบ้านเกิดของผมนั่นเองเดี๋ยวจะ พาท่านผู้ชมไปทัวร์เลยแล้วกันถ้าสมมติว่าด่านเปิดนะถ้ามีโอกาสได้ไปอีกนะ แม่ผมก็กะว่าจะไป เยี่ยมญาติฝั่งนู้นอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปเหมือนกันนะครับผมอยากไปเที่ยวมากคิดถึงบ้านเกิดนะครับผมบ้านเกิดตัวเอง นะก็เดี๋ยวเรารอพี่นะครับผมพี่ที่ส่งของเขามาส่งโต๊ะนะผมตอนนี้ก็โทรมาแล้วนะเดี๋ยวจะมา วางโต๊ะนั่นเองเดี๋ยวผมขอเก็บนี่ก่อนเก็บไอ้พวกนี้ก่อนนะครับผมมันเป็นโต๊ะเก่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้วางของวางไว้บนไอ้เนี่ยวางไว้ตรงมุมห้องนะตรงนี้นะวางไว้มุมห้องตรงนี้นะแล้วก็โต๊ะใหม่วางตรงนี้โต๊ะใหม่ค่อนข้างที่จะยาวนะผมตอนนี้นะยาวมากนะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บของมาแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอตอนที่พี่เขามาส่งของอะไรกันนะ Let's go ห้องตรงนี้อย่าง เรียบร้อยนะครับผมก็ทำเสร็จแล้ว ก็มันกล่องตรงนี้หมดเลยเดี๋ยวผมก็จะ จัดมุม เล็กๆไว้ตรง ข้างๆตรงนี้นะครับผมตรงนี้ นะมุมตรงนี้เป็นมุมไก่ไว้เลยเอาไว้โต๊ะแล้วก็ตรงนี้วางครับผมโต๊ะนี้วาง ก็โต๊ะตัวนี้สั่งมาจาก Lazada Shopee นะครับผม Shopee ประมาณ800กว่าบาทนะก็เล็กมากนึกว่าจะใหญ่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอจัดโต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องไปหา ถุงยางแบบถุงพลาสติกอะ เอามาใส่ขยะนะครับผมที่อยู่ใต้โต๊ะแบบเยอะมากอะท่านผู้ชมดู ในเก๊ะนะครับผมนี่ขยะแบบ รวมขยะดีๆนี่เองนะผมเดี๋ยวผมไป เอาถุงพลาสติกก่อน เดี๋ยวไปเอาถุงพลาสติกข้างล่างนะครับผม แดดแรงมาก อ่ะนี่คือห้องเก่าผมนั่นเองนะครับผม นะห้องที่เราเห็น ผมอัดคอนเทนต์นะห้องนี้แหละ เดี๋ยวผมมาหาของก่อนนี่ อุปกรณ์ของผมก็อยู่นี่อุ้ย อันนี้ของใหม่อะเนี่ย นี่ของใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนะผม RGB ด้วยนะ แผ่นของเมาส์นั่นเองนะครับผมอันนี้แฟนซื้อให้ เย้ภูมิใจว่ะ แล้วก็มีนี่กล่องเล็กน้อยๆเดี๋ยวผมต้องไปหากล่องก่อนนะครับผม ไหนว่า นี่จะเป็นไฟนะครับผม ไหนว่ามีแบบ เศษซากอารยธรรมแล้ว เอ๊ะไม่มีเดี๋ยวผมไปหาข้างนอกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ตู้มาส่งแล้วปะวะ เฮ้ยใช่ตู้มาส่งแล้วนะครับผมท่านผู้ชม มาส่งแล้วตู้มาส่งแล้วเร็ว เดี๋ยวผมจะไปรอบนห้องก่อน ตู้มาส่งแล้ว ว่าคุณเองไป ครับ โอเคนะครับได้ครับ จากที่ผมได้วิเคราะห์ดูเนี่ย โต๊ะก็มาแล้วนะครับผม คอม ก็มีแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นการจัดคอมนั่นเองต้องให้วิศวะแบบวิศวะคอมแบบผมเนี่ยจัดการให้ผม ต่อไปเริ่มแรกเราก็มาเก็บขยะกันก่อนนะครับผมการที่จะทำห้องคอมก็คือเก็บขยะเก่าก่อนนะครับผมดูดิมีอะไรไม่รู้ติดอยู่ท่านผู้ชมดู นาฬิกาโหโคตรเฟี้ยวนาฬิกามีเปล่า เดี๋ยวยังไงผมก็ต้อง จัดห้องคอมก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จัดออกมาได้ประมาณไหนผมกะว่าจะใส่2จอนะตอนนี้เก็บตังค์ซื้ออยู่ก็ไม่มีตังค์นะครับผมไม่มีตังค์ก็คือแบบ built-in ได้สบายๆอ่ะจริงใช่ไหม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ถ่ายทำแบบให้ดูนะครับผม อย่า ท่านผู้ชม ตั้งประมาณนี้ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าจะหันไปด้านไหนดีวะท่านผู้ชม เนี่ยด้านนี้ดีไหมหรือว่าหันไปด้านนี้ ก็ ยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวผมขอจัดก่อนนะผมตอนนี้แบตโทรศัพท์ก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดเสร็จยังไงผมมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน Let's go โอเคท่านผู้ชมโอ้ร้อนมากผมก็ทำการจัดโต๊ะคอมเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้มันลุ้นกันว่าจะเปิดคอมติดหรือเปล่าอะไรโอเคเดี๋ยวผมขอใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวมาเปิดคอมให้ดู โอเคก็นี่คือหน้าต่าง โต๊ะคอมผมนั่นเองนะครับผมโอ้มินิมอลเนาะดูมินิมอลมากมินิมอลก็บ้าแล้วนะครับผมแต่ลำโพงมันดูแบบ ก็กิ๊กก๊อกไปอะผมว่าจะสั่งลำโพงใหม่นะผมเดี๋ยวไว้ดูงบก่อนอีกทีหนึ่งนะ ก็จะเบิกงบแต่ละทีก็ต้องคิดก่อนนะโอ้ยดูสายเน็ตดีแบบ ไม่ได้จัดเลยอะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเสียบดูกันนะครับผมว่าจะติดหรือเปล่า ปลั๊กไฟโอเคเสียบ โอเคเสียบแล้ว เอาจอติดแล้วจอขึ้นแล้ว โอเคปลั๊กไฟ ก็ปลั๊กโง่ยังไม่มีตัวไอ้ supply เลยนะ เสียงจะกล้องเลยก็ขออภัยด้วยนะครับมาเปิดกันเลย เปิดติดนะ <laughs> เป็นไงแผ่นรองเมาส์ใหม่อ่ะ RGB นะครับผม ดูดิลำโพงผมตลกมากเลยแต่ feel ในการทำงานผมได้มากเลยนะ จอคอมมันนี่ครับผม มองไปตรงนี้ก็เป็น วิวนะครับผมวิวดูท่านผู้ชม ตรงนั้นก็มีเด็กกระโปรง <laughs> นอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะผมเด็กกระโปรง โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับผม ก็ถือว่าได้อยู่เดี๋ยวผมลอง set up ไอ้พวก driver อีกนะครับผม นะก็เสียบ ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ live sound card นะครับผมเสียบใหม่อันนี้ตัวถูกๆนะครับผมหาซื้ออยู่นะเดี๋ยวรอ <coughs> ดูงบอย่างที่บอกไปนะครับผม ก็เสียงก็กล้องก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe NUR กันด้วยนะครับผมการแต่งห้องของผมก็ยังไม่จบแค่นี้นะยังมีอีกต่ออีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีไฟกับ พวก เขาเรียกว่ากิ๊กก๊อกอ่ะของกิ๊กก๊อกนะครับเพิ่มเติมเนาะ วันนี้ก็ต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe NUR กันด้วยนะครับผมใครอยากใครอยากให้ผมตกแต่งหรือว่ามีไอเดียในการตกแต่งห้องอะไรก็สามารถเมนบอกกันได้ครับเดี๋ยวถ้า เห็นว่ามันเข้ากับห้องนะ <coughs> set up เข้ากับห้องนี่เดี๋ยวผม จะลองไปดูนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.